อันนี้คือกิจแอบรีบออกจากเกมบูแฮปเป็นมานะ คือซีนวิลเลียมอ่ะ นี่ ใช่ไหมเกลเนี่ย อันนี้คือเกลกำลังเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
มีอะไรเหรอครับปิเกลบอกว่าอะไร
นี่นะครับผม เมื่อกี้ในข้อความอ่ะ เกลไปมีวิลเลียมกับซีนอ่ะ คิดหนีมิเกลใช่ไหม
บอกอะไรคะ บอกว่าอะไร
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน คือคือมิเกลอ่ะ คือมิเกลอ่ะ คือมิเกลสั่งแต่แต่ซีวิลเลียมหนีเพราะกิจเพราะกิจเป็นคน
อย่าหนีนะคะ
เออเออเออบอกยังไง อย่าหนีนะคะ บอกเลย
อย่าหนีนะคะ
โอเค
อย่าหนีนะคะ
อ่า เนี่ย ถ้ามันหนีโหเอวาดูคลิปนี้ไว้ นะ คือกิจแอบแอบหนีมาในเซิร์ฟ เนี่ย อันนี้คือกิจอยู่บ้านมิก อันนี้คือคือกิจอยู่บ้านมิเกลนะ
ได้ครับ
เนี่ย กิจเพิ่งออกจากเกม เพื่อมาถ่ายคลิปเพื่อให้เอวากับผู้เลย นี่ไง นี่นะครับ ลองกลับไปที่เอเอข้อความเดิมๆดิ เนี่ยซีน
ซีเอาไง เอาไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขอโทษครับ ได้ค่ะ แต่ถ่ายคลิปนะคะ ได้ ได้ค่ะ แต่ถ่ายคลิปนะ
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ แต่ถ่ายคลิปนะคะ เออ นี่นะครับ <laughs> ซีนขวานหนีเร็ว ซีนขวานหนีเร็ว <laughs> ซีนเฮ้ยซีนซีนมีมีมีพระคุณต่อมิเกลมากอะ <laughs> ตอนนี้ความรู้สึกยังไงครับมิเกล
อย่าเป็นเกเรต่อไป
อย่า อย่า ไม่เอา เกลเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ได้อภัย sorry
บอกว่าให้อภัยค่ะ
ให้อภัยค่ะ ให้อภัยค่ะ
โอเค โอเคสิกิจให้ซีนให้อภัย ส่วนส่วนเอวาเดี๋ยวเจอกัน โอเคไหมพี่ โอเคไหม
โอเค
โอเคกิจปิดคลิปแล้ว